อ๋อ โอเคครับ อ่าโอเคครับ
ก็จะมีปัญหาทางจิตนิดนึงถ้าเงียบๆอะครับเราก็จะไม่เป็นไรครับผม
เหรอ อ๋อ
บางทีมันก็จะคลุ้มคลั่งนะครับ ถ้าไม่ได้กินยา
อ๋อเหรอ
ครับ ก็ตัวที่เราจะไปให้เขาเมื่อเช้าที่ขายของที่อำเภอครับ
อ๋อ
คือส่วนตัวยายโหนกจะเรียกยายโหนกครับคือแกเดินไม่ค่อยถนัดหรอกครับ
อื
พิการทางขาคือทางการเคลื่อนไหวขาเสีย
ม อ
ขายขืองนะครับ
ม
เดี๋ยวจะให้พี่อ้อครับพี่อ้อเดี๋ยวให้น้องดินเข้าไปก่อน
อ๋อ
ให้น้องดินเข้าไปก่อน
อ๋อ
ครับผมเขาไม่ค่อย
อืมนะครับ
สัมผัสกับคนเท่าไหร่ ครับ
อืม
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ
นะครับ
ใช่ครับ
อืม
จะมีแต่ว่าบางคนที่เขาจะไว้ใจได้คนที่รู้ใจได้ผมจะได้คุยด้วยครับแต่ผมก็จะไม่ค่อยได้คุย จะกลัวๆผม
เหรอ อ๋อนี่ก็คือหลังสุดท้าย
เช้าแกก็จะเข็นรถเนี่ยครับทำไข่ปิ้ง ทำเหมือนกับอะไรพวกหมูพวกไข่ปิ้งของปิ้งไปขาย
อืม
ก็จะเดินกระเพกกระเพกไปตามนั่นของแกครับแล้วก็ช่วง เที่ยงช่วงบ่ายแกก็จะกลับืมา
อ ม อืม ก็รับตรงนี้ก็ได้เนาะ
ไปข้างหลังบอก
อ๋อครับ
ไปข้างหลังได้ครับ
รับ รับตรงนี้ได้ไหมล่ะ
มาข้างหน้านี้ได้บอก
ข้างหน้าได้ไหมอ่ะ เออเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เออ เออครับ อันนี้เลยโยม ครับเอาของตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อ่าครับ
แต่ก่อนคนที่วิ่งหาสวัสดิการคอยดูแลต่างๆก็จะเป็นอสมครับประธานอสมจะดูแลในตัวนี้แต่ว่า
อืม
พอพ่อประธานอสมเสีย ก็จะมีใครคอยดูแลแก
อืม
คอยช่วยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรครับ
เสื้อผ้า เนอะ เครื่องครัวครบเนาะ โอเคครบ
ครับ
อ่ะต่อบุญให้โยมเขา
ป้าขาตรงนี้หน่อยครับตรงนี้นิดนึงพระอาจารย์ต่อ
อืม
ถ่ายรูปน้องรถก็ได้มั้ง ถ่ายรูปน้องรถนี่เลยบักรถคอกคันนึง
ครับ อ๋อโอเค เอาของมาแจกครบแล้วนะโยมเนาะหลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคมีความสุขนะครับ ครับผม ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรนะครับ
นั่งต้องนั่งโต๊ะ
อ๋ออ่ะมีความสุขนะครับครับผมครับผม อ่ะไปครับหลังสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
ครับ
<coughs>
ขอถ่ายรูปน้อง
เดี๋ยว
น้องอยากขอถ่ายรูป
จะขอถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกกับพวกพี่ๆ
อ๋อได้ครับโยม ได้ครับแต่ที่ไหนอ่ะ
เอาตรง
เอาตรงรถก็ได้
อ๋อได้ครับได้ได้ได้อ่ะมาเลยครับ
ครับ เดี๋ยวจะ ร่มร่มร่มตรงนี้ครับ
ร่มๆดีกว่า
ก็จะ เราจะขออนุญาตนำไปพอถ่ายรูปไปเสร็จก็จะพาพระอาจารย์ออกไปส่งที่ปากทางนะครับเพราะผมจะ
ส่งตรงไหนที่หน้าเทศบาลเปล่า
พระอาจารย์จะกลับเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็
เดินทางกลับหรือว่า
เอางี้เดี๋ยวไปตรงหน้าเทศบาลก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาของพวกนี้ให้โยมมาด้วยให้โยมนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่าที่นำพามาคันนี้
ครับผม อ๋อไปถ่ายที่เทศบาล
ได้ ถ่ายนี้ก่อนก็ได้ถ่ายนี้ก่อน
ครับอ๋อครับผม ครับ
น่ะ
นี่ไปถ่ายเทศบาล
น่ะ
เพราะว่าเนี่ยเทศบาลก็พาส่งพระอาจารย์ที่สี่แยกเพราะว่าผมจะมารับยายสมศรียายเมื่อเช้าครับไปหาหมอเพราะว่าขาเขาเป็นหนองอะครับ จะได้รับพาไปหาหมออีกครับ
อ่ะถ่ายได้เลยครับโยม มาเร็ว
ทีมงานมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ครับถ่ายนี่แล้วก็ไปที่เทศบาลอีก
ครับผม
ได้เหมือนกันครับผม
ไปที่เทศบาลอีกทีหนึ่ง
ครับ
เร็วเร็ว
พี่น้องจะมาเบิ่ง
มา มาดิเข้ามาดิเร็ว
เร็ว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 
เร็ว ถ่ายรูปก่อน
เข้ามาใกล้ๆหน่อย หรือขอ เอากล้องเพิ่นน่ะงามกล้องเขาเอาเจาะแอะแกะถ่ายรูปกับบ่งามหรอกนะค่อยขอรูปกับเพิ่น
อืม
ว่าเขากล้องไม่ดีสิ
อืม
เอาให้รอๆนะ
อืม ครับ เดี๋ยวไปที่ตรงเทศบาลเดี๋ยวผมจะได้เอาของไว้ให้โยม
ครับ
ไว้ทานกัน
ครับผม
เพราะว่าผมเผื่อไปแล้ว
ครับ
ครับผม ครับโชคดีครับครับครับ โอเค ไป <coughs>